แต่อันนี้คือยังไม่ตาย
อะไร
อันนี้คือยังไม่
อย่าไปเหยียบนะอย่าไปเหยียบเขานะเขายังมีชีวิตอยู่นะ
อ่ะส่อง
ของเขามีเหรอ
มีชีวิตอันนี้มีชีวิต อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
มาให้โต
กินไม่ได้มันหิน
หิน นี่นะคะ ไม่มีต้องทำ
โอรีบาโดน
เชิญค่ะ
ระวังหัวระวังหัว
อ่ะไป
ตัวนำไปก่อน
เออเอาไป
เออมันตะวันตะวันไฟฉายมาส่องนี่หน่อย
เอามา
แป๊บเดียว
มาค่ะดาวค่ะ
โอ้ย
อ่ะไป
สอง สาม สี่ ห้า
ฉายไปเลยมองไม่เห็นฉายนะ
ตรง มีค้างคาว
มีค้างคาวนี่ไงถึงค้างคาวแล้ว
วันมองมองมาที่เหลือ
โอเคเดี๋ยวเขาฉายให้
เอามามาเอาตามค่ะตามพี่
ผมไม่หาย
นู่นด้านในตรงนู้นจะเป็นถ้ำค้างคาวนะคะ ด้านในจะมีค้างคาวอาศัยอยู่ ตรงนู้นจะมีเชือกให้ปีนขึ้นไปถ้ำภาพยนตร์ได้นะคะ
ฮะ
หรือว่าถ้ำบนค่ะ
ปีนไปทำเชือกยนต์
อ๋อพี่ไม่ใช่
ไปดูป่ะ
จะมีเชือกให้ปีนขึ้น
เข้าไปแล้ว
ไหน
ไปถ้ำภาพยนตร์ได้ แต่ว่าทางนี้ไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าทางมันชำรุดปิดปรับปรุงนะคะ
ไม่มามึงส่องไป
อ๋อ
แต่ถ้าอยากขึ้นไป
ไหนส่องดูเฉย
มาไหม
คือต้องออกไปจากถ้ำนี้ก่อนจะมีบนไดให้ขึ้นไปหกสิบเก้าขั้นค่ะ
ไหนมาดูนี่ก่อนส่องให้หน่อย
เคยขึ้นไปหรือยังคะ
ไหนลุงมาเดินเข้าไป
ไม่เคยไม่ส่องดูเฉยอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่เดินเข้าไปเลย
จะเป็นประตูเขียนว่าโรงภาพยนตร์
เดินเข้าไปเลย
อ๋อมีมีเขียนบอกไหม
มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปทางด้านนี้ก่อนแล้วจะมีบันได
เนี่ยบนได
ไหนบันได
ลุงมานี่ไงด้านหลังลุงมา
ไหนอ๋อ เนี่ยบันได ไหนเชือก
หกสิบแปดขั้น
นั่นไหนเชือกเขาบอกว่าทางมันชำรุด
มันชำรุด
ไหนลงมามองมาด้านบนดูดิ ต้องไปหกสิบแปดขั้น เดี๋ยวเขาพาไปต้องออกจากถ้ำนี้ก่อน
อ๋อมา
ไหนคะคาวอาศัยอยู่
เออพ่อ
เฮ้ยโต้ตรงนี้มีทางลงอีกโต้
เออ เออไม่ต้องไปหรอกเขาบอกว่ามันมันชำรุด
อ๋อเขาปิดทางไว้
มามา
ออกได้แล้ว
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงน้ำอ่ะ
น้ำป่าไหลมาเปล่า
เฮ้ยเขาบอก
อ๋อไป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 เดินลงไป
รีบหนีรีบหนีเดี๋ยวมันจะซุดลง
รอด้วยมองไม่เห็นทาง เอา
พี่มันไม่เสียงน้ำป่า
มันมีน้ำไหมข้างล่าง
มีค่ะ ด้านด้านล่างจะมีน้ำอยู่
ไป
เดี๋ยวดินมันจะค่อยๆทรุดลงไป
โอ้ยนั่นหาย
อ๋อดินมันทรุดไป
โอ้ยนั่นหาย
ตอนนี้ก็ถึงครึ่งทางแล้วนะ
อ่ะไป
ทางข้างหน้าจะเป็นทางต่ำๆ
อีกอ่ะพี่ไหน
ไม่เสร็จแล้วอาศัยอยู่ไม่
นะคะต่ำมาก นะเดี๋ยวมาต่อ
ที่เขาพูดต้องแข็งรอบนี้
เราใส่จับน้องด้วยนะ
มันนะ
ดูดาวด้วยนะ
จะได้โรงแรม
วันดูดาวด้วย
เฟมเฟมจับดาวหน่อยจับดาวหน่อย
มีอันสุดท้ายแต่อันที่สาม
จับไปดาว
เนี่ย
เอาเอาเอาดูแลหนูหนูไป
เพื่อนจับไม่ได้
มามาเดี๋ยวพ่อจับเองมามามาขึ้นมา
มาไป
กลัวเนาะ กลัวอะไร
อ่ะ
เออไปลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย
ไป มามาพี่ใจนำทาง
เฟรมไม่ต้องกลัวพี่สายอยู่
โอเคไป
นี่
ป๋าก็อยู่
หมอป่าด้วย
ป๋าอยู่นี่อ่ะ
หมอป่าระวังนะป่า
ป๋าระวังนะป๋านะ
เฮ้ยมันมืดจังเหรอตรงนี้ มอง
ป๋า
เอาก็ไฟก็อยู่กับพวกเราแล้วนะ
เออ
พี่บอลก้มสุดเลย มีหมอป่า
เอาพี่ อ่ะก้มป๋าก้ม
มาดู
โอเค โอเคค่ะป๋าได้ค่ะได้ค่ะป้า
โอ้
เอาโอ้โอ้โอ้
สุดเลยบ่
เอาก้ม
ก้มก้มก้ม
เอาข้างนะตึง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 เอาก้มตึงตึง
เอาเดินไปก่อนก้มไปก่อนก้มไปก่อนเดี๋ยวเขาจับ
โอเค
ไปเดินไปก่อน ปึ๊บ โอ้ย โอ้ย
ไปค่ะ
ตรงนี้จะเป็นที่นั่งสมาธิของหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านก็ได้มานั่งสมาธิทำพิธีตัดเหล็กไหลที่นี่ ก่อนท่านจะมรณะนะคะ ก็ได้นำพระนอนมาตั้งไว้เพื่อไม่ให้มีคนมานั่งทับที่ท่านสัมผัสเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะคะ
แล้วเซลล์มันจะตายไหมเนี่ย
ใน
ท่านลง
อ๋อท่านมาตัดเหล็กไหลที่นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะท่านมาตัดเหล็กไหลที่นี่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็เข้ามาตัดเหล็กไหลกันที่นี่แหละ
อ๋อที่นี่มีเหล็กไหล
ใช่ค่ะ
เซลล์อ้วนไป สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวรอก่อน
มาดาวเอา ดาว
ไป
ไปเนี่ยเอาไปทำทำบุญหนึ่งทำกับพี่
ทำบุญ สาธุก่อนสาธุก่อน อ่า ไป
เชิญ
ปลาค่ายน้ำมัน
อ่าเสร็จแล้ว
มาค่ะ โอ้ยเสร็จแล้ว ไปทำมาเที่ยวถ้ำ
ตรงนี้จะเป็นถ้ำพระพุทธนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดท่านใดที่เกิดวันอะไรก็สามารถทำได้นะคะ
สาธุยกมือไหว้สาธุ ไป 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 พาเข้ามาเชิญเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวทำให้มานี่มานี่เอามานี่ เอามานี่เดี๋ยวซ่อมให้ ซ่อมให้แป๊บเดียว หัวมันหลุดใช่ไหม
หัว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถือถือถ่ายไปข้างหน้านะถ่ายไปเลย หรือไปถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
หายไม่ถึง
ดีๆอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ระวังนะคะ จะลาบันไดนะคะ
พี่โบที่มาเรียน
วัด
ใช้ได้ปะ
ได้แล้ว
ตรงนี้จะเป็นถ้ำจิตรกรนะคะ ตรงนี้จะเป็นฐานที่นั่งสมาธิของหลวงพ่อเพิ่มบารมี เจ้าอาวาสองค์ที่สองนะคะ
โอ้โห
ลงไปเลย
ตรงนี้ที่เห็นตั้งเหรียญตั้งแบงค์ตรงนี้มีความเชื่อกันว่า ถ้าสามารถตั้งได้ก็เปรียบเสมือนว่าได้เงินหลักล้านกลับบ้านได้ฝึกสมาธินะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลก่อนที่จะตั้งค่ะ
เรียนเรียนกี่บาท เดี๋ยวนะหาเหรียญก่อนนะ ว่าเอาเอาเอา
มาก็ได้
เอา เอามอนนะ
มาก็ได้
แล้วข้างบนนี้ขึ้นไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ขึ้นไปโครงกระดูกปู่ฤาษีตาไฟ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหา
อ๋อไม่ใช่ทางออกใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเสร็จแล้วก็จะย้อนลงมาออกทางด้านนี้
ค่ะแล้วก็ดูฤาษี เย่สร้างแล้ว
เอาไป ไม่กินยังไม่ได้
วันเป็นมนละ
โตแล้วยัง
อุมาเราสองไปเขาดูด้วย
ข้างล่างเขามีไฟอะไร
อันนี้จะเก็บมูลค้างคาวค่ะ
หมดเลยล่ะ
อ๋อเอาไว้เก็บมูลค้างคาว
เอาไป
จินตนาการดู
อันนี้จะเป็นห้องศิลปะนะจำไม่ผิด
ห้องอะไรเหรอมันเหมือนมันเป็นไอ้หนันปลายักษ์
วางพี่ตู้วางให้หน่อย ที่โตบอกว่าเป็นนกอะไร
มัน ตั้งนี้ หูผี
นี่นกอะไรโต อันนี้เป็นเท้าเป็นหัว
ไหนยืมส่องหน่อยส่องนี้นะ เปิดให้แบบกว้างหน่อยถึงเห็น ไป
ถ้าจะกลับกลับได้เลยนะเนี่ยทางนี้
ยังเดี๋ยวให้กันนี้ก่อนทำสมาธิกันอยู่
มอนมา
ค่อยๆตั้งทำสมาธิอยู่
นี่พี่วันทำได้แล้ว
มีอะไรไหม มีหินไหม อืมเห็นไหม สวยไหม
ไม่
สวยป่ะ
ต้องไม่เป็นอ่ะ
เอาค่อยๆทำค่อยๆทำ
ตาจำถ้าจำไม่ผิดค่ะ นี่
ค่อยๆตั้ง
พี่ตั้งได้
พี่โตกับเขาดูข้างข่าว
เนี่ยตั้งไว้ข้างนี้ด้วยเนี่ยไว้ตรงร่องเห็นไหม
พี่ปาน
ค่อยๆตั้งเห็นไหมคนอื่นเขายังตั้งได้เลย
พี่คะสิบจะทำไงก่อน
เฮ้ยเหรียญบาทก็ตั้งได้
ไปง่ายเกิน ดูมานะตรงไหนนะ
เราจะออกแล้วเหรอคะ
อ่ะไป
เราจะออกแล้วค่ะ
อ่ะพระใสเสร็จยัง
ไป
ไปเร็วขึ้นไปข้างบนไป อ่ะ
ออกทางไหนจ๊ะ
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนไปไหว้ข้างบนก่อน
ขึ้นไปหมดก่อน
โตโต้ไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
หมดแรง
อ่าขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนไป อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
เอาไปพ่ออุ้มไหม
ขึ้นไปก่อน
ไปพ่ออุ้มไหมเอาพ่ออุ้มไปหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ไม่เป็นไรขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกลับ มา ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวกลับ
นักท่องเที่ยว
มองอันนี้มา ดามอยู่นี่นะ
ตรงนี้
รถชื่อใจ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นโครงกระดูกปู่ฤาษีตาไฟนะคะ มีอายุ สี่พัน ปีถึง ห้าพัน ปี โครงกระดูกตนนี้หลวงพ่อเพิ่มบารมีเป็นคนค้นพบ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ตรงนี้ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ตรงนี้จะเป็นเรซินจำลองขึ้นมาเพื่อให้คนจับได้สัมผัสได้ ส่วนของจริงจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ที่ติดปูนไว้ของจริงทั้งหมดเลย กระดูกจริงๆของท่านจะอยู่ตั้งแต่ข้อหัวเข่าเรซิน
อันนี้คือกระดูก
ไล่ไปจนถึงด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
อันนี้กระดูกจริง
จะเป็นบริวารของท่านคือมนุษย์แปดศอกสิงสาราสัตว์ที่อยู่รับใช้ท่านมา ถ้าปวดเมื่อยตรงไหนนะคะ ให้ใช้มือขวา ลูบลงตรงเรซินที่ปวดสามครั้ง แล้วบอกชื่อนามสกุล แล้วลูบลงตรงที่ปวดตัวเราปวดหนึ่งครั้ง หรือว่าคนทางบ้านปวดเมื่อยตรงไหน
ไหนส่องมา
ให้ลูบลงสามครั้งแล้วบอกชื่อนามสกุลคนทางบ้าน ปวดตรงไหนลูบตรงนั้นได้เลย ติดขัดเรื่องอะไรขอพรกับปู่ได้ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาตามนี้ได้เลย แล้วก็บอกชื่อนามสกุลค่ะ
อ๋อพี่วันจับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ของ
ปวดมือเฟรมก็ต้องฟาด
ของท่านในสมัยนั้น ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับราชการ อยากเลื่อนยศเลื่อนขั้นหรือว่าค้าขายอะไรอยากค้าขายดี ให้รูปตรงนี้รูปขึ้นสามครั้งแล้วบอกท่านว่าบอกชื่อนามสกุลแล้วก็บอกท่านว่าทำงานเกี่ยวกับอะไร อยากเลื่อนยศอะไรหรืออยากค้าขายอะไรดีๆนะคะ
อ๋อ
พี่ปองพี่ปอง
อ่ะไปเลื่อนยศเลื่อนยศเอาเลื่อนถือไปใช้
เรียนยศเป็นผอทำงานโรงเรียน
อ่ะ
ไม่อยากจับเลยอ่ะแต่เป็นแผล
ไปจับดิไปจับดิเดี๋ยวจับเลื่อนยศก่อนมือไหนมือซ้ายมือขวา
มือขวา
มือขวา
ก็ไปจับแล้วก็บอกเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เขาทำงานที่วัด จริงๆ
ไม่กล้าจับ
สี่พันปีแล้วเหรอเนี่ย อะไรนะคะไม่จับไม่จับค่ะ
โอ้ดิว
แต่เป็นแผลอยู่
พ่อเขาให้ไปรู้
จ้า เมื่อไรขอติดฐานขอให้หายค่ะบอก
เขาให้ไปรู้เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็บอกว่าทำงานที่วัด
ปู่ค่ะขอให้หายนะคะ
พ่อก็จะสมปรารถนาเจ้าอาวาส
ขอให้หายนะคะ
อันนี้คือกระดูกจริงหมดเลยค่ะ
พ่อจะได้เป็นเจ้าอาวาสแล้ว
นี่กระดูกจริงเลยใช่ไหม ใช่
เอาแล้วมัน
ปกติกระดูกจะสลายกลายเป็นผงเลย
อันนี้ไม่ไม่กลายเป็นผงอันนี้จะเป็นกระดูกจริงๆอยู่แบบนี้เลยไม่สลาย
เอาแล้วทำไมกระดูกเยอะจัง
นี่กระดูกกระดูกบริวารข้างล่างจะเป็นบริวารข้างบนจะเป็นของปู่
บริวารห้าตัวส่วนด้านบนจะเป็นของท่าน ทำไมขึ้นไป ทำไมขึ้นเสีย
อะไรก็จับได้
ทำไมเราถึงไม่เห็น
เออจับได้จับไหม เอมจับไหม
อ๋อเจอในถ้ำนี้เหรอคะ
ไม่ตัว
ใช่เจอบริเวณตรงนี้เลย
แม่แม่
อ่ะเสร็จแล้ว
พี่แม่ก็หลงไม่รู้เหมือนแม่ไข่
อายกมือไหว้เลยเสร็จแล้ว
น่าจะมาไกล
อันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เบ
อาจจะไปต่อหรือว่าจะออกดี
ไปต่อทางไหนไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อไปทางด้านนี้แล้วก็ออกมาแล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีก
ขึ้นไปไปสำรวจถ้ำพญานาค
อ๋ออ่ะรอตรงนี้แหละไป
อ๋อ
มานั่งรอตรงนี้ได้
เออรอนี่แหละใครใครใครตามมาตามไป
มานั่งรอนี่ก่อนมีพัดลม
อ่ะตรงนี้พี่มอสรอนี่กับแม่นะ
อ่ะ อ่ะเอาดูรอ
โอเค
เดี๋ยวนั่งรอนี่นะ
พ่อไปดูกระทะ
เอาไปด้วยไหม
รอนี่ก็ได้ไปด้วยมาไปด้วยมา
ทองแดงกับพ่อตัวหมาป่า
อะ ไม่รอนี่เหรอ
จะมีอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีพัดลมเนี่ย
เออรอตรงนี้ก็ให้หลับสายไปดูยัง
มอสไปด้วยไหม
นะ
ไปด้วยไหม
เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนแป๊บเดียวไกลไหมครับไม่ไกล
นี่ไงใจเคยมานอน
อันนี้คือ
นี้จะเป็นที่นอนพระฤาษีค่ะถ้าปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายก็ให้ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างแล้วขึ้นไปนอนได้ค่ะ
อ๋อ
พนมมือตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุล
แล้วข้างล่างคืออะไรครับข้างล่างข้างล่างนี่คืออะไร
ด้านล่างไปไม่ได้แล้ว
อ๋อแต่ก่อนไปได้เหรอ
ใช่
พี่อันนี้คุณเป็น
โอ้
มีทางเหมือนกันใช่ไหม
มีทาง
แล้วตอนนั้นพี่วันไปได้ไงวะ
ไหนไหนไปส่องดูกัน
คุณไปนอนได้ใช่ไหมพี่
ไปกับใคร
อันนี้นอนได้เฉพาะผู้ชายค่ะผู้หญิงห้ามนอนนะคะ
อ๋อแต่ก่อนนี้เขามีลงไปไหนครับตรงนี้
แล้วใจเข้าไปนอนได้ไงวะ
ก็เหมือนกันพี่เขาบอกว่า
อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพ่อดูเฉย
เอ้า ทางมันถล่มแล้วหรือไง
ไม่
เอาเลยพี่โต
เคยมีคนมาอยู่นี่ลงไปเรื่อยๆนี่
กระทะทองแดงอยู่ไหน พี่ตรงนี้โดนถล่มหรือเปล่า
ไม่ถามเขาพี่ดูมันลงไปไกลไหมถ้าลงไปลึกไหมถามเขาดู
พี่เอาลงไปลึกไหม
ทะลุเขาใหญ่
ไกลเลยใช่ไหม
ค่ะ ทะลุไปเขาใหญ่ได้
อ๋อ อ๋อไกลเลย ประมาณกี่กิโล
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมีนักสำรวจไปแล้วถังออกซิเจนไม่พอค่ะต้องใช้หลายถัง
อ๋อ
ไม่มีอากาศหายใจแล้วก็มีสัตว์เลื้อยคลานเยอะ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้พระฤาษีนะคะถ้าชอบปวดท้องบ่อยๆค่ะให้ถอดรองเท้าแล้วนั่งได้พนมมือตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลผู้หญิงผู้ชายนั่งได้ยกเว้นผู้หญิงที่เป็นรอบเดือนอยู่ห้ามนั่ง
ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะย้อนไปทางด้านนี้นะ
ไป ย้อนกลับมาไม่มีอะไรแล้วเนาะทางนี้สุดแล้ว
พี่ออกนะ
นะโมสามจบ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เป็นกระทะทองแดงค่ะเป็นจุด
ไปเอาแต่ข้างบนยังไม่ได้ไปนอนไม่ได้ใช่ไหมผู้หญิง
ใช่แต่
แล้วถ้าเป็นเก้าอี้ตรงนี้ได้ไหมข้างล่างได้ไหม
แต่ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าป้าใสเคยมานอนเลย
ป้าแสจะนอนไหมล่ะ อ๋อแต่ข้างล่างอาจจะได้เนอะ
ป้าใสรู้แล้วทำไมถึงว่า
เออ
ผู้หญิงนอนไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าเป็นที่ของพระฤาษี
เออใช่ไปไปเดินไป
แต่ว่าใสเคยนอนไปแล้วดิ
ไม่ข้างล่างมั้งข้างบนเขาหมายถึงข้างบน อ๋อ
ใครปวดท้องอยู่
อ่ะ ไป
นั่งแล้วก็
ไปไป
ท่องนะโมสามจบแล้วก็พูดชื่อ ถ้าใครปวดท้อง
อ่ะขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย ไป
เขาเจอกันท่านโรงแรมเลยบอกที่เขาคือเรา
ขึ้นไปก่อนเลย ก็ไม่มีอะไรข้างในใกล้ๆ อันนี้อะไร
ค้างคาวอยู่ด้านบน
อ่ะถือ
อย่าอ้าปากนะเดี๋ยวมันจะเยี่ยวใส่พี่ปออย่าอ้าปากเดี๋ยวมันจะเยี่ยว
พี่บอเขาบอกอย่าอ้าปาก เฮ้ยมันบินแล้วมันบิน
ไหนขึ้นไปก่อนมองไม่เห็น
มันจะเยี่ยวใส่ นั่นไง
ดูดิดูดิโคตรจะเยอะเลย
มันนอนอยู่
เอาฉายแบบสว่างดีอย่าฉายแบบนั้นโอเค โอเคพอ ไป
มันแต่ตัวแล้วนั่น
ไปเลย ไหนด้านนี้ด้วย
ค้าคามันทำไมมันเหมือนหนูผสมผสมหนูผสมนกเลย
นก เออใช่นกตรงนก
ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายทำหนังนะคะ เรื่องอังกอร์หนึ่งอังกอร์สองจะจักรวงวงวิภพมัจจุราชดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ทั้งหมดห้าสิบหกเรื่องที่เข้ามาถ่ายทำหนังที่นี่ อันนี้จะเป็นกระทะทองแดงสร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายทำหนังนะคะ ส่วนปล่องปล่องตรงนี้หนังเรื่องอังกอร์หนึ่งอังกอร์สองโรยตัวลงมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปต่อทางด้านในนะคะ ตรงนี้ระวัง
อ่ามาค่อยๆดู
ตอนที่พระเอกมา
เอาเคยดูบอกพี่วัน
เคยดูดิ พระเอกมาลงมากับใคร
เออเออไปไปเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ที่ตอนแรกเลยเอาแล้วอ่ะ
อยากกลับแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้กลับ
มันมีอยู่ถ้ำอะไรนะ
ตะวันตะวัน
ทำไมไอ้นี่ถึงไม่ออกเลย
อ่ะอ่ะกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไอ้ที่เรียไปเราอยู่นี่แหละ
ที่เขาพา
ตรงนี้จะเป็นป่าหินงามนะคะ ส่วนหินก้อนนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆจะเหมือนหัวหมูป่า ตรงนี้จะเป็นใบหู
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นดวงตา ตรงนี้จะเป็นเขี้ยวเป็นปากเป็นจมูกนะคะ
อืม
ช้างหรือเปล่า
อันนี้ขี้ค้างคาว
ใช่
อ่ะแล้วค้างคาวไม่ได้อยู่บนนี้
ที่ช้างหรือเปล่า
ตรงนี้เป็นหางไปแล้ว
ช้างหรือเปล่า
เออ
ค่ะส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นโขงช้างที่กำลังเดินตามกันเป็นแถวนะคะ
ไหนยืมไฟฉายหน่อย ยืมไฟฉายกัน
เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะเจอแมงมุม
เอายืมไฟฉาย
เออใช่ น้องซ้ายจะเจอแมมมอสด้วย
น้องคะอีกลึกไหม
เฮ้ยนั่นไงฝูง
ไม่ลึกค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ
ฝูงหมาป่าฝูงหมาป่า
เดี๋ยว
ในครอบครัวหมาป่า
นั่นครอบครัวหมาป่า
ทางด้านนู้นเป็นครอบครัวหมาป่าพ่อแม่ลูก
เงียบ
อ้าวหมาป่าบ้านแถวมา
พ่อหมาป่าแม่หมาป่า
นะ
หมาป่าบ้านแถว
พี่หมาป่าตาหมาป่า
มามันเป็นเหมือนงอกงอกมาเอง
แล้วก็
อืม
อ่ะตรงนี้จะเป็นประตูมังกรนะคะ ตรงนี้จะคล้ายปากมังกรและฟันมังกร ส่วนตรงนี้จะเป็นไข่มังกร ซึ่งจำลองขึ้นมาแล้วได้ปลุกเสกแล้วนะคะ ให้ใช้มือขวานะคะ ลูบไข่มังกรทั้งสามลูกวนไปทางขวาสามรอบ
นั่นไงมาดู
แล้วตบกระเป๋าตัวเองสามทีดังๆ ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย
มาดูหมาป่า
อ่ะ
ระวังศีรษะด้วยนะคะ
เป็ด ลูกไข่มังกรสามครั้งตกตาบนดัง
มา ตะวันตะวันฉายไฟหน่อย ฉายไฟหน่อย
ขอให้รวยขอให้รวย
เอาเสร็จยัง เอาจับเถอะ
ด้านซ้ายเหรอ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนไปเอารอก่อน
ด้านขวา ด้านขวานี้เหรอ
ไปเร็ว มา เออมารีบมาเร็ว
ไม่มีกระเป๋าตังค์เลย
อ่ะนี่ก็กระเป๋าไหนก็ได้ตบมาเลย
ตกค่ะ
ไปเฟไป
ไม่มีกระเป๋า
ไปไฟจับน้องก่อนไปดาวเอาก่อน
ไม่เหรอด้านนี้เหรอ พี่ปอวนสามครั้งแล้วก็
พี่ปอด้านนี้เหรอหรือด้านนี้
เอามือ มือมือขวา มือขวา ขวาด้านไหนวนสามครั้งพี่ปอขวาด้านไหน
ตรงนี้ก็เป็นโพรงพญานาคนะคะ ตรงนี้ก่อนถ่ายรูปให้ขออนุญาตท่านก่อนถึงจะถ่ายได้